ขึ้นมาทำไม ฮะขึ้นมาทำไม จะขึ้นมาทำไม <laughs> ไม่ต้องเลยไอ้อ้วนไม่ต้องขึ้นมา ถูเพิ่งดูดฝุ่นเมื่อกี้ลงไป ลงไปเลยเพิ่งดูดฝุ่น นะ ยังไงยังไงไม่ต้องขึ้นมาเลย no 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 เหมือนยิ่งมายิ่งอยู่ยิ่งห้ามยิ่งเยอะครับคุณแม่ครับแต่มามีเพิ่งดูดฝุ่นไปนะลูก แต่เพิ่งดูดฝุ่นไปนะ โอ้ยต้องดูดฝุ่นอีกแล้วเหรอ อะ ยังไง ไม่มีของกินหรอ ไม่มีของกินหรอ อาย ดู จะขึ้นมาทำไมล่ะเตียงแม่น่ะนะ หืม ขึ้นมาทำไมเตียงแม่น่ะ ตัวเองก็นอนของตัวเองโอ้ ฟังไม่โฟกัสด้วยพี่น้อง นี่ต้องอย่างเงี้ย เอาอะไรวะ ตัวเองนอนไปแล้วไม่ใช่หรอ ยังนอนเตียงแม่เหรออ่ะเดี๋ยว โอเคโอเคโอเคเกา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  เกาเนี่ยเกาให้อยู่เนี่ย แม่ครับ แม่ครับเอาอะไรอ่ะ เอาอะไร พอแล้วมั้ง พอแล้วมันกวนคนพอได้แล้วเนี่ย โตเธอมาบุกถ้ำเสืออยู่นะ เธอบุกที่นอนฉันอยู่นะนะ พยายามอ่ะเดี๋ยวอย่าสายตา โต โตอย่าเล่นอย่างนี้ค่ะ ไม่เกี่ยวหรอ แต่กัดทำไม เอ็ม ที่นอนแม่ชอบขึ้นมาที่นอนแม่เหรอชอบเหรอ ชอบคุณแม่ครับชอบชอบชอบ โอเคโอเค พอใจยัง พอใจยังอ่ะนอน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  คันไหมเนี่ยเกาให้อยู่เนี่ย ดูมัน ดูมันดูมันโอ้ยขาเปียกๆก็ขึ้นมาที่นอนคนได้ยังไง อะ แม่อะไรอะ ดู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  แล้วขนทำไมมันพันกันจังขนาดนี้ล่ะกับ หวีให้แล้วไม่ใช่เหรอแล้วขึ้นมากวนคนทำไมเล่า ดู ดูสายตา แม่ครับอย่าบูบี้ แม่ครับบูบี้สิงโตเหรอแม่ครับบูบี้สิงโตเหรอใช่ฉันบูบี้เธอดูดูมันต้องเชื่อกันขนาดนี้ค่ะ เกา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  ต้องอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นโดนค่ะ ไม่งั้นโดนค่ะ ไม่งั้นโดนค่ะ โอ้ดู เป็นไงตามให้ นอนได้ไหมโอเค นอนนะฉันจะเกาให้เธอ อย่าเล่น ฉันรู้ว่าเธอจะเล่นตุ๊กตาฉัน ไม่ต้องเลย อย่ามาเนียน อย่า ยัง ไปเล่นตุ๊กตาอุตส่าห์ซ่อนไว้วันก็ยังไม่เห็น มันก็ยังไม่เห็น นั่งดีๆ เออ ที่นอนคนเป็นที่นอนหมาแล้วอุตส่าห์ดูดฝุ่น ดูดแล้วเนี่ยขนน่ะ เอาแล้วทำอะไรล่ะ ไม่ได้ วุ่นวาย วุ่นวายเสียจริงๆ ไม่ครับสิงโตมันวุ่นวายไม่ได้หรอกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของสิงโตครับ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของสิงโตแล้วไง ทีนี้มันเตียงแม่ ใครให้ขึ้นมาเล่น นี่มันเตียงแม่ ไม่ได้ครับแม่ครับ สิงโตอยากเล่นตรงไหนก็ได้ครับ เพราะมันคือที่ของสิงโตครับ ใช่เหรอ แต่มันคือนี่คือเตียงแม่ใครให้ขึ้น เร็ว ฉันต้องดูดฝุ่นอีกแล้วเนี่ย ฉันต้องดูดขนเธอเนี่ย แม่ครับไม่ต้องดูดหรอกครับ ให้มันอยู่ตรงนี้หรอครับแม่จะได้รู้สึกว่าแม่นอนกับสิงโต ไม่ต้อง ฉันไม่อยากนอนกับเธอ เธอเข้าใจอะไรผิดไปบ้างเนี่ย ดูดู ดูดู เธอนอนไปแล้วนะเมื่อกี้ ฉันอุตส่าห์ไม่ไลฟ์ฉันอุตส่าห์หยุดไลฟ์เพราะฉันเห็นเธอนอน แต่หาไหนได้ เธอกลับมาทำร้ายฉัน ไม่ครับสิงโตไม่ได้ทำร้ายแล้ว แม่สิงโตแค่มันแบบอยากใกล้ชิดแม่ครับ ไหน ใครอยากใกล้ชิดมานี้ นี่เหรอ แม่ครับ เกา เกา เกาตรงนั้นแหละครับแม่ครับ โอ้ย เบื้องหลังอะดูดิ โอ้โห เขาก็เห็นแล้วนะเนี่ย ว่าแม่ไม่ได้พับผ้าห่ม ไม่ใช่นะ เราเพิ่งรื้อออก เพราะว่าเราต้องถู เราต้องดูดฝุ่น เออ กำลังตัดคลิป พี่โตก็โดดขึ้นมาเลยครับ พี่โตอยากนอนกับแม่ครับ เนี่ย นิสัย แต่ก่อนไม่เคยขึ้น ทีนี้เคยขึ้นแล้วขึ้นเอา ขึ้นเอา จะนอนด้วยกันไหมล่ะ ก็นอนด้วยกันก็นอนดีๆ ไปนอนตรงปลายเตียงนู่นน่ะ ตรงนี้คนจะนอนไม่ต้องมางับ ดู มันขึ้นบุกมาถึงขนาดนี้เลยน่ะ เลียเลีย โอเค โอเค ไหนไหน เออ เออ นี่เอาดูดูดู เอากัดกัด เกาเกาเกา เธอเปียกอะพี่ตู เธอไปเปียกอะไรนักหนาวะ โอ้ย เปียกอะไรนั่นน่ะ ไม่คิดว่าคนจะเจ็บบ้าง เออ คือเขาไม่เคยคิดว่าลูกคนว่าแม่จะเจ็บหรืออะไรยังไงหรอกค่ะ โอ้ยพอพอพอ ดูดู ขาทับไว้ ไอเนี่ย นั่นไว้ เอาออกไม่ได้ ทำอะไรล่ะลูก หนูก็มีของกินหนูไม่ใช่หรอ โอ้นี่มันแขนมือคนนี่มันมือคนแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอ้ โต ไม่ยอม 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 นี่ ไม่ยอมหมอ ไม่ยอมหมอ ไม่ยอมหมอบุกอยู่นั่นแหละไม่ยอมหมอ บุกบุก มันไม่ยอมเลยเนี่ยเนี่ยมันขึ้นเตียงมาทำไม คนดูดฝุ่นแล้วเนี่ย มันไม่ยอมเลยมันไม่ยอมเลยไม่ยอมเลย จะแท้ทำไม แท้ทำไม มือแม่เป็นของเล่นหนูเหรอ
ครับแม่ครับมืออะไรเลยสิงโตครับ
พอได้ยัง เดี๋ยวเกาให้เดี๋ยวเกาให้ เกาให้เร็ว โอ้ย ตัวเอ้ย ดู ดูดูเออนานเป็นไงล่ะสเต็ป ดู โอ้ยมันมาทับเลยอะดู มันมาทับมันเจียงเลยไม่ได้ไม่ต้อง หมูงานอร่อยเหรอลูก พอได้ยัง พอได้ยังพอได้ยัง อ่ะพอได้ยังครับ
ยังค่ะแม่แม่ต้องการให้สิงโตสิงโตถึงจะยอมครับ
เออ แล้วยังไงแม่ก็ต้องเกาหนูอย่างนี้เหรอ
ก็แม่เกาให้สิงโตครับ ไม่งั้นสิงโตจะ งับมือแม่ครับ เฮ้
ไม่ได้หรอกโตไม่ใช่ กันเลย นักหนา นักหนา นักหนา
เฮ้ย เกาไป เกาไปอย่าหยุด นุช เกาไปอย่าหยุดนะ
พอได้ยัง พอได้แล้วนะ โอเคดูตาดูหน้าดูหน้า เคิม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  เคิมแล้วเคิมแล้วเราน่ะเคิมแล้วโอ้ ทำไมเกาก็ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวลูกด่าค่ะ ไม่เกาก็ไม่ได้ค่ะ มึงโดนพ่อมึงด่าแน่โดนแน่ โดนแน่โดนแน่ค่ะ โดนแน่ค่ะ พอแล้ว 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 ไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สิงโตด้วยนะคะ เดี๋ยวคนโตสู้กับแม่ก่อนครับ